สำหรับท่านที่กำลังมองหาเตาปิ้งย่างนะครับ ในการออกบูธนะครับ หรืองานแสดงสินค้านะครับ หรือปิ้งย่างในอาคารนะครับ ในห้างสรรพสินค้าในปั๊มน้ำมันนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเตาอเนกประสงค์นะครับสำหรับพื้นที่ที่ ได้พื้นที่มาแล้วหน้าแคบนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับเพราะหน้ามีแค่นี้ นะครับ แต่ลึกเข้าไปนะครับ ข้อดีของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือสามารถปิ้ง และทอดได้ในตัวเดียวกันนะครับ เช่น อันนี้คือตะแกรงปิ้งนะครับ เปลี่ยนจากตะแกรงปิ้งเสร็จแล้วเนี่ย เป็น นี่ฮะ ตะแกรงในการทำสเต็กนี่ทอดได้เลยนะครับ หรือทอดไข่แดงไข่ดาวนะฮะแบบนี้ นะครับ ก็จะมีแบบนี้มาให้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถวางไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้อเนกประสงค์นะครับ ใช้ได้2อย่างเลยนะครับ ทั้งปิ้งและทอดนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากเลยนะครับ ก็คือท่านที่มองหาเตาย่างที่คุ้มค่านะครับ ในราคาไม่กี่บาทนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ ปิ้งและทอดในตัวเดียวกันนี่นะครับ สมมติว่าจะปิ้งก็เปลี่ยนตะแกรงเลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตะแกรงย่างแบบนี้นะครับ ตะแกรงปิ้งแบบนี้นะครับ เป็นเตาไฟฟ้านะครับ ก็คือเสียบได้ทั่วไปเลยแบบนี้ นะครับ ปรับอุณหภูมิ 50 ถึง 300 องศานะครับ นี่นะครับ มีบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไฟเสร็จแล้วก็หมุนอย่างเดียวนะครับ ไฟตรงนี้จะติดนะครับ ความร้อนเนี่ยอยู่ที่อาหารของเรานะครับ จะมีขีดบอกตรงนี้นะครับ ว่าใช้ความร้อนแค่ไหนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนไปเลยครับ สมมุติว่าหมุนต้องการความร้อนประมาณนี้ นี่ฮะ แล้วก็หมุนไปเลยให้ขีดไปชนความร้อนที่เราต้องการแบบนี้นะครับ มันจะมีเลขบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ความร้อนนะครับ นี่นะฮะ150นะครับ200นี่นะฮะเห็นไหม300นะครับตัวนี้นะครับ ก็นะครับ50ถึง300องศาเนี่ยสบายๆนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เตาปิ้งและทอดในตัวเดียวกันนะครับ โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับตัวนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ บอกว่าต้องการเตาไฟฟ้าปิ้งและทอดนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้นะครับ พิเศษท่านที่โอนเลยนะครับ ส่งฟรีนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ